Long แล้วก็ short นะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนนะคะมีการนำคำนะคะมาเติม โดยเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีทั้งหมดกี่ข้อคะมีทั้งหมดกี่ข้อคะ
สี่
มีทั้งหมด 4 ข้อนั่นเอง ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถทำได้ลงในสมุด ฝากครูปลายทางนะคะ ช่วยดูแลการทำกิจกรรมของนักเรียนด้วยค่ะ เด็กๆมาดูนะคะข้อที่ 1 เด็กๆมาดูข้อที่ 1 นะคะ นั่นก็คือเป็นภาพของปากกาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนจะต้องเลือกมาเติมคำที่ต้องมาเติมในข้อที่ 1 เด็กๆคิดว่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ
อ่ะอะไรดีคะ
คำว่าอะไรคะ
ปากกาเป็นยังไง
คำว่า long นั่นเองเก่งมาก
อะ long a long pen
ให้ เด็กๆนะคะจับคู่กับเพื่อนทำในสมุดแค่กี่เล่มคะ1เล่ม เลือกสมุดของใครก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 4 หลังจากนั้นให้เขียน ให้เติมคำศัพท์ลงไปนะคะ ให้เติมคำศัพท์ลงไปให้สมบูรณ์ ไม่ต้องวาดรูป ต้องวาดรูปไหมคะเพื่อนๆ ต้องวาดรูปไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ ถ้าหากว่าเข้าใจกิจกรรมนี้นะคะ ไปเริ่มทำได้เลยค่ะ
เริ่มทำเลยเหรอคะ
หยิบสมุดขึ้นมาเลย สมุด สมุด สมุด
อิมมี่กับน้ำพันไปเขียนบนกระดานไป ตรงช่องว่าง
เด็กๆ หยิบสมุดนี้ขึ้นมา
พี่น้ำพันเขียนข้อหนึ่งก่อน
อีหนึ่ง คู่ละหนึ่งเล่ม คู่ละหนึ่งเล่ม
เขียนเล่มนี้
ทางนี้เลยลูก มาทางนี้เลย อ่ะ
ทำเลยเปิดค่ะเปิด
เดี๋ยวนะคะ
แล้วก็ทำเลยนะคะ ครูแก้วจะให้เวลาในการทำแค่
ข้อหนึ่ง ข้อสอง
3 นาทีนะคะ I give you 3 minutes to do this. I give you 3 minutes to do this.
เดี๋ยวครูแตงกวาจะอันนี้ให้นะคะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวครูแตงกวาจะเปิดไว้ให้
ใช่ เขียนคำศัพท์อย่างเช่นข้อที่ 1 หนูก็เขียนข้อ 1 a long pen เขียนลงไป ข้อที่ 2 แล้วก็ทำ
นะคะพี่น้ำพันทำข้อหนึ่งค่ะลูก
ข้อหนึ่ง
อะไร